ดำ
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยเรามีแผนกซ้ำศพด้วยว่ะ
First blood.
ตึงจัด
พบศัตรูแล้ว
มีคนเลเวลแปดสิบด้วย
Double kill.
ช่วยด้วย
Double kill. Double kill.
เต้นเยาะเย้ยด้วย โอเค
When one opportunity closes a door, you can just bust that door back open.
โอ้ ไม่ต้องห่วง มานี่แล้ว
เดี๋ยวผมจะมาปั่น Master จริงจังนะ ผมไม่ได้ปั่นขึ้น Master กี่ซีซั่นแล้วว่าสองซีซั่นแล้ว
First blood.
ทำไมมันมีเพื่อนสอน ทำไมผมไม่มีเพื่อนสอนวะ ยิงดาวมันก็แค่นั้นแหละเหี้ย เพื่อนสอนไม่มี อันนี้ก็ตายเนี่ยวิ่งไปเนี่ยยังไงก็ตาย
พบศัตรูแล้ว
Double kill.
แล้วก็จะมาหาว่าเพื่อนเล่นไม่ดีนะเนี่ย เพื่อนอย่างนั้นเพื่อนอย่างนี้ ผมอยากมีตี้ประจำแบบ
When one opportunity closes a door,
ปั่นสี่ สี่ว่ะ
you can just bust that door back open.
ผมว่าน่า น่าจะสนุก จริงนะ แต่ก่อนผมก็เล่นอย่างนี้แหละสุ่มไป แต่ทีนี้มัน ผมไม่รู้ว่าผมคิดว่ามันปั่นยากอะสี่สี่อะ มันคนมันเล่นเก่งขึ้น หรือว่าเป็นเพราะความรู้สึกของผมเองหรือเปล่า จริงเขาก็ไม่ได้เก่งแต่ว่า ดูดิ มันหรูมุมหรูเหลี่ยมเราไปหมดอ่ะ ผม
ช่วยด้วย
First blood.
ด้วย
ตรงไหนอีก
Double kill.
ขอโทษ
When one opportunity closes a door, you can just bust that door back open.
ขอของหน่อย
ได้ damage ได้ kill เยอะก็จริงนะ ผมอยากให้ดูเลยว่า แม่งเล่นใจโคตรร้อนอ่ะ เพื่อนเราดูดิ ดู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 เห็นไหม เชื่อไหม คนนั้นที่วิ่งไปอ่ะตาย ตายแล้วหนึ่ง
First blood. Double kill.
อ๋อแปลว่ามันอยู่ตรง ข้างบนไม่มี ฮะ
Double kill.
โอเค ยากแล้วยากแล้ว
One opportunity closes a door,
ที่จะตีกลับมาชนะมัน ยาก มาก
you can just bust that door back open.
โอกาสแค่เปอร์เซ็นต์นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือโอกาสเว้ย
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ
First blood. Double kill.
โอกาสแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็มีโอกาส ก็ถือว่าเป็นโอกาส บางคนอาจบอกว่า เนื้อหาของในเกม ไลฟ์ของคุณ
When one opportunity closes a door,
เป็นการรบกวน จิตใจ
ของอยู่นี่
you can just bust that door
ของอยู่ นี่
คุณอาจพิจารณา
back open.
ของอยู่นี่
อะไรวะใครไปกด report ช่องกู อย่าไปหาทำเด้อ
ของอยู่นี่
ถ้าไม่อยากดูก็ออกไปแค่นั้นเอง อย่ามากด report กันแบบนี้ มันไม่น่ารักเลยทุกคน
ขอของหน่อย
ไม่น่ารักเลยวะ ใครมันไปกด report วะ นู่นมาแล้ว ด้านหลัง ซ้ายมือเพื่อน
ไปตรงนั้น First blood. Double kill.
ช่วยด้วย
Double kill. Triple kill.
อย่ากด report ช่องผมนะทุกคน อย่ากด report ไลฟ์ผมนะ อย่าทำตัวไม่น่ารักนะทุกคน
First blood. Double kill.
ขอไอซ์วอลหน่อย
เออ